โอ้ยน้ำยังสะอาดเลย
โอเคสวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ <laughs> มาเจอกันนอกสถานที่
อ่ะเดี๋ยวเตรียมไม่
นะ ช่างไม่ต้องเตรียมโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้
เอาไปเอาไปแล้ว
เรามาดูเรื่องมีดนะมีดสั้นนะ วันนี้ผมมาเสนอวิธีการ แนะแนวนะครับ วิธีการฝึก นะการฝึกเข้าคู่นะครับ เข้าคู่ โอเคนะครับ หลายคนถามผมอยู่ตลอดเลยว่าไอ้ที่ฝึกกันมาเนี่ย บางคนมันก็ถึงขั้นปรามาสเลยนะบอกว่า ชีวิตจริงมันใช้ไม่ได้หรอกเอาแทงมานะแทงมาปุ๊บ นะไอ้แบบนี้ชีวิตจริงไม่มีหรอกนะเพราะว่าใช่มันไม่มีใครแทงให้มึงทีเดียวอ่ะนะ ไม่มีใครยอมให้มึงทีเดียวนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะว่าจะฝึกยังไงครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับฝึกก็คือฝึกนะซ้อมก็คือซ้อมของจริงก็คือของจริงนะครับ เราพยายามฝึกให้มันใกล้เคียงสถานการณ์จริงที่สุดนะใกล้เคียงที่สุดนะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนของจริงนะครับนะ ยังไงต้องเข้าใจตรงนี้นะ เพราะต่อให้มีชุดอุปกรณ์ป้องกันแทงกันจริงๆยังไงมันก็ยังไม่ใช่จริงนะ อารมณ์อะเรื่องของอารมณ์อะนะครับเพราะถ้าซ้อมกันต่อให้มีเครื่องป้องกันแทงกันจริงๆแหละ แต่ยังไงมันก็ไม่ตายนะครับมันไม่ตาย แต่ในชีวิตจริง ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะหมายถึงตายนะครับเพราะฉะนั้น มันมีความแตกต่างอยู่นะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือซ้อมให้เสมือนจริงที่สุดนะใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุด นะ เอาวันนี้ผมจะบอกวิธีการฝึกแล้วกันครับนะ step แรกหน่อยไปนิดนึง ก็เหมือนทุกที่แหละนะครับ ฝึกจากจังหวะเดียวก่อน ฝึกจากจังหวะเดียวนะ นะ ฝึกเป็นจังหวะจังหวะก่อนให้มันเกิดความเคยชินก่อนนะเคยชินในเทคนิคนะเคยชินในเทคนิค นะ ฝึกเป็นจังหวะจังหวะไว้ก่อนนะครับ นะ ฝึกเป็นจังหวะไว้ก่อน ครับ พอเราเริ่มคล่องแล้วเนี่ย เริ่มคล่องในการเคลื่อนไหวแล้ว นะ ไอ้เขียนนี้ตัด
เอา
โอเคเอาใหม่ เมื่อกี้กูพลาดเลยนะพอเราเริ่มคล่องแล้วเนี่ยครับนะ ค่อยมาเข้าจังหวะที่สองก็คือ ให้มันเหมือนจริงขึ้นมาอีกนิดนึง โดยการ อาจจะให้ คู่ฝึกของเราเนี่ยครับนะ เขามีการขัดขืน ป้องกันอ่ะมึงป้องกันอ่ะมึงไม่ใช่ใช่มีการแย่งมีดปักมีด โอเคนะ นะครับนะ เขาจะไม่ยอมเรานะโอเค นะ
โอ้ย
พอเขาไม่ยอมเนี่ยเริ่มยากละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะโอเคอีกรอบนึงนะครับ ถอยดิตกออกนอกกล้องไง ปึ๊บ ลงไปแล้วมึงอ่ะ หลุด โอเคโอเค โอเค แม่งมึงแทงเหมือนคนไม่เป็นเลยว่ะ ฮะเหมือนคนไม่เคยเรียนเลย
เคยเรียนแล้ว
แทง แทงแล้ว ถอยไปถอยไปถอยไป กลัวเริ่มหลุดละ
เรื่อง
มึงไม่ได้ตั้งใจแทง
ฮะ
พื้นแบบเนี้ย
ก็ล่อไงล่อ
ถ้าลองต้องลองอย่างนี้ดิ เนี่ย ถอยถอยถอย
เท้าซ้ายยีได้อยู่แล้วแต่มันไม่ขวา
เอาซ้ายซ้ายซ้ายไอ้นี่มันถนัดซ้ายโอเค เห็นไหมเดี๋ยวมุมกล้องเดี๋ยวขอโทษนะคลิปนี้มั่วไปหน่อยช่างไม่ เนี่ย หนึ่งแผล สอง ลุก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 
เอ้า
ดูกล้องอยู่ โอ้ย
เจ็บนะ
เจ็บดิ เอ้ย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 ไม่ได้เว้ย เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะ
โอเค คลิปนี้ พอละ